เห็นบ่พี่น้อง ออกอยู่ข้างตอได้จ้ะเบิ่งเนี่ย นี่ ตอมอด นี่ เห็ดหน้าแล่ เอ้ย เห็ดยักษ์พี่น้อง เห็ดยักษ์เห็ดใหญ่ โอ้ นี่อีกจ้ะ นี่ อืม ก็เจ้าแกอีหยังเนาะ เห็ดทานเลือดทานใหญ่ถมเพิ่นไว้ พี่น้อง พวกเจ้า หน้าแหล่ดินี่อ่อนซ้อนน้ำข่อยบ่พุ่นน่ะ เอ้ย มันเสน่ห์เก๋เห็ดอันนี้ อะ พี่น้องพวกเจ้าเห็นบ่ อันเนี้ย มันบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องเห็ดทานใหญ่ พี่น้อง เบิ่งแหน่ทู่เจ้า ว่ามันข่อยเว้าเป็น ทู่เจ้า พู้นน่ะ ดูล่ะ เห็ดทานใหญ่เด้เนี่ยพี่น้อง อุ้ย นี่แม่นบ่นี่ บ่แม่น จ้าดอกหนึ่งเห็นน้ำหมาก แต่ว่าเพิ่นก็ส่งเฒ่าแล้วเอาไว้ให้เพิ่นอยู่เป็นเสียอยู่พี่ซะเป็นหยัง เบิ่งแหน่ เอ้ยพี่น้องเอ้ย พวกเจ้าหลายตาบ่ขอโทษขออภัยเด้อ ขอนซ่อนเห็ดเห็ดทานใหญ่ เห็ดทานยักษ์ พู้นน่ะ พูนสองดอกหนึ่งไปเอาสองดอกนั่นก่อน เอ้ย นี่จ้าดอกหนึ่ง อืม แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง สามดอกนี่ก็คือสิได้หม้อแกงอันนี้ดอกนี่ เออดอกนี่ก็ เฒ่าแล้ว เอาสามดอกนี่แหละเนาะ นี่นี่มึงเนี่ย มึงเนี่ยพุ่นน่ะป๊าดที่ตัว มึงนะ เอ้ย พี่น้องจ๋า มึงดอกนี่ นี่จ้าดอกหนึ่งโอ้ยสองดอกซะแม่ มึงเนี่ยพุ่นน่ะ ป๊าดที่ตัวพี่น้องเอ้ยกองไว้ก่อน จังตัดขาพี่น้องพวกเจ้าเคยเห็นบ่ เห็ดทานนี่นี่พี่น้องพวกเจ้าเคยเห็นบ่เบิ่งออกอยู่หมองเดียว หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอกพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้องอ่อนซ้อนคักบ่ ข่อยเสียงไหนสิเอาเมียไหวมือเนี่ยเดี๋ยวอีกพี่น้อง ข่อยเอาเมียบ่ไหวดอกมือเนี่ยเต็มตะตะกะตาข่อยแล้วมันมีแต่ดอกงามๆพี่น้องมึงเนี่ยหนึ่งดอก สองดอก มันมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง ว่ามันข่อยเว้าเป็นพูนา มึงแน่พวกเจ้าทู่เจ้าข่อยปาดขาก่อนเด้อ